สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เห็นนี้เป็นอ้อยเหลืองสีทองยูนานนะครับ ที่ผมชำลงถุงไว้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการกระตุ้นการแตกกอแตกหน่อของอ้อยนะครับ ตั้งแต่อายุยังเล็กๆนะครับ เพื่อนๆอยากจะให้อ้อยทุกชนิดนะครับ มันแตกหน่อแตกกอได้ไวแล้วก็พอมันมีลำเยอะเราก็ใส่ปุ๋ยใส่น้ำบำรุงมันมันก็ได้ลำใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าโจทย์คือจะให้มันแตกกอแตกหน่อได้เร็วได้ไวทำยังไงนะครับ หรือให้มันแตกมากกว่าปกติ ตามธรรมชาติของมันทำยังไงทำแบบนี้ครับ มันตามธรรมชาติใช่ไหมมันก็จะแตกช้าหน่อย หรืออาจจะแตกน้อย แต่ว่าอยากจะกระตุ้นมันก็เหมือนกับคลิปก่อนหน้าที่ผมถ่ายให้ดูว่าเอาอะไรไปทิ่มลำมันเอาอะไรไปทิ่มยอดเอาอะไรไปคือไปรบกวนมันให้มันกระตุ้นการแตกกิ่งแตกข้างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นอ้อยที่เป็นต้นกล้าแบบนี้นะครับทำแบบนี้นี่ดึงยอดครับผม ดึงครับ ดึงยอดมันเดี๋ยวนะพอดีว่ามันแน่นครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาทั้งต้นเดี๋ยวผมเหยียบไปก่อนนี่ครับ ได้มาแล้วอันนี้คือยอดที่เราดึงขึ้นมา เห็นไหมนี่เราดึงออกมาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเหลือโคนใช่ไหมครับกับใบข้างมันนะครับนี่แตกใบ1 2 3 4 5ใบถ้ารวมยอดก็จะเป็น6 7ใบโอเคยอดในทิ้งไปปุ๊บจากนั้นนะครับทิ้งไว้ประมาณแล้วแต่นะ2 สัปดาห์3 สัปดาห์เนี่ยแล้วเราก็มาถ่ายดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยมันแตกข้างจริงไหมที่ทำแบบนี้ก็คือว่าหนึ่งเรากระตุ้นมันเราไปดึงยอดตรงกลางของมันออกมาแต่ตรงโคนมันมีพลังงานสะสมเพราะว่ามันเพาะมาจากข้อตาครับมันเพาะมาจากข้อตาอ้อยมันจะมีพลังงานสะสมคือ1มันได้โคนละ2คือมันมีประมาณ 4-5 ใบละ 4-5 คู่ประมาณ4คู่ใบอ่ะนะ3 ถึง 4 คู่ใบเราสามารถดึงยอดได้เลยนะ3 ถึง 4 คู่ใบ4คู่ใบมันก็จะเป็น8ใบใช่ไหมคราวนี้1นับไปเลย1 2 3 4 5โอเคแต่อ้อยมันเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนับเป็นใบดีกว่ามันไม่ใช่ใบเลี้ยงคู่ถ้าใบเลี้ยงคู่เราจะนับเป็นคู่ใบใช่ไหมอย่างต้นฝรั่งเนี่ยกิ่งกระโดงอ่ะเราจะนับเป็นคู่ใบคู่คู่คู่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอ้อยเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวให้นับเป็นใบแล้วกันนับไปเลยครับ1 2 3 4 5 6ประมาณ6ใบ7ใบอ่ะดึงยอดได้เลยนะครับแต่ถ้าอ่อนกว่านี้ไปไม่แนะนำนะอย่างเช่นต้นเล็กๆแบบเนี้ยดึงไม่ได้นะ <laughs> ตายนะ <laughs> อย่าไปดึงนะครับนี่นะมีประมาณ รวมยอดแล้วแค่ไม่เท่าไหร่เองเนี่ยอันนี้อย่าเพิ่งไปดึงนะครับ ให้มันใบมันกลางออกมาสักอย่างน้อยแบบนี้ก่อนนะครับ ค่อยดึง ให้มันโตมาสักฟุตหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้ค่อยดึงนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยผมแนะนำไปบอกนับใบแล้วดึงได้เลย ดูความเหมาะสมด้วย ดูการเติบโตของมันด้วย ให้ใบมันกลางก่อนนะครับ ให้ใบมันกลางเรียว มีแกนใบชัดเจนแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นับ 5 ใบขึ้นไป ก็ดึงได้ แต่ไม่ใช่ว่า นับ 1 2 3 ใบลายใบยังไม่ขึ้นเลยไปดึงมันแล้วอย่างเงี้ยตายนะครับ <laughs> เอ้าเพราะฉะนั้น โอเค เดี๋ยวจะหยุดไปก่อนปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวอัปเดตให้ดูครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะ ว่ามันจะแตกแบบไหน อ่ะอันนี้เวลาก็ผ่านไปครับ เวลาก็ผ่านไป 2 สัปดาห์ ก็มาดูกันครับว่ามันมีหน่อแทงขึ้นมาบ้างไหม นี่ครับหนึ่งอันนี้มาที่หลังนะ แต่อันนี้มาก่อนหนึ่งหนึ่งสองสามมาแล้วฮะเดี๋ยวมันจะมาอีกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมาอีกเรื่อยๆเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันโดนทำลายไปแล้วมันโดนทำลายมันจะไม่ไปเร่งโตฝั่งนี้ละจะไม่ไปเร่งโตที่ด้านบน มันจะมาเร่งโตที่ลำที่มันขึ้นมาตามหลังเนี่ย เพราะว่ามันยังไม่ถูกทำลาย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นทรงกอขึ้นไปเลย ตั้งแต่ที่ต้นยังเล็กๆอยู่นะครับ นี่ผ่านมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วเราก็จะเห็นชัดเลย ว่ามันแตกกอนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคการเพิ่มจำนวนลำให้อ้อยมันแตกกอได้ไวขึ้นนะครับ ให้มันแตกกอตั้งแต่อายุยังเล็ก ถ้ามันแตกกอตั้งแต่อายุยังเล็ก แล้วเราไปบำรุงเนี่ยมันก็จะได้ลำใหญ่ทุกลำเลยมันไม่ต้องไปรอว่าเฮ้ยให้อ้อยมันโตแล้วหน่ออื่นที่ตามมาค่อยแตก อันนี้มันจะมีหลายรุ่น อันนี้มันจะมีอ้อยลำใหญ่ลำน้อยลำรุ่นลำอะไรขึ้นตามกันมา อายุมันจะไม่เท่ากัน มันจะหลากหลายแต่ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกความเหมาะสมความต้องการของคนว่า เราอยากจะให้มันโตๆพร้อม ๆ กัน หรือให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกความต้องการของแต่ละคนของอ้อยแต่ละชนิด อ้อยควันอ้อยเคี้ยวอ้อยอะไรของเรา เราพร้อมแบบไหนแล้วก็ทำแบบไหน แบบนั้นนะเราพร้อมแบบไหนก็ทำแบบนั้นไป เอาตามที่เหมาะสม ผมเพียงแต่แค่แนะนำว่า การแกล้งอ้อย การแกล้งพืชเนี่ยให้มันแตกกอให้มันเจริญพันธุ์ให้มันเอาตัวรอดเนี่ยทำแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมาถ่ายให้ดูโอเคหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับนี่ครับเทคนิคการแกล้งอ้อยให้อ้อยมันแตกกอตั้งแต่อายุยังเล็ก หวังว่าคงมีประโยชน์ครับ สวัสดีครับ